สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกับคำทำนายจากแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ ได้ที่นี่ช่องโหรฟองสนาน official ในคลิปนี้แม่หมอสมัครเล่น จะวิเคราะห์แบบเจาะลึกด้วยการอิงจากตำราโหราศาสตร์ไทย เพื่อการเรียนรู้และความเชื่อส่วนบุคคล โดยใช้ลัคนาเป็นหลัก ย้ำว่าเป็นการทำนายตามลัคนาเท่านั้นนะคะ โปรดอย่านำคำทำนายไปใช้ผิดประเภทเป็นชาวราศี สกัดเฉพาะผลของพฤหัสบดีจรเข้าไปเดินในราศีเมถุนต่อคนทุกลัคนาราศี วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 พระพฤหัสบดีจร 5 หนึ่งในตรีเทพมีกำหนดจะย้ายราศีเป็นดวงที่สองในเดือนนี้ ต่อจากพระราหูจรที่ย้ายไปแล้วเมื่อ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยพฤหัสบดีจรจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าไปเดินในราศีเมถุน และจะอยู่ที่นี่จนถึง 2 ตุลาคม 2568 จึงตามที่ได้ทำนายถึงผลโดยรวมของตรีเทพทั้ง 3 ดวง คือ ราหูจร 8 และพระฤหัสบดีจร 5 และพระเสาร์จร 7 ย้ายราศีในเดือนเดียวกันไปก่อนหน้านี้นั้น ต่อไปนี้จะได้สกัดเฉพาะผลของพฤหัสบดีจร เข้าไปเดินในราศีมิถุนต่อคนทุกลัคนาราศีดังนี้ พฤหัสบดีเป็นหัวหน้าดาวดีหรือสุภเคราะห์ ทางโหราศาสตร์ยกย่องว่ามีคุณูปการมาก คอยบันดาลให้คนมีแต่สุขสถาพร ความเห็นใจและเข้าใจกันในหมู่มวลมนุษยชาติ หรือพูดง่ายๆ ดาวดวงนี้เหมือนหัวหน้าเทวดาประจำตัวทุกคน ที่จะคุ้มครองดวงชะตา อำนวยความเจริญไพบูลย์โชคและความมั่งคั่งให้ พฤหัสบดีจรเข้าไปเดินในราศีเมถุน ได้มาตรฐานปรเกษตร อาจจะไม่เข้มแข็งนัก แต่ก็ได้มาตรฐานอุจจาวิราช ที่จะอำนวยผลน้องๆราชาโชคด้วย ฉะนั้นผลต่อคนทุกลัคนาราศีข้าจะออกแนวนี้ 1. ลัคนาสถิตราศีเมษ ได้ผลบวกด้านในหน้า ติดต่อสื่อสาร จดหมาย หนังสือที่แต่ง หรือเดินทางท่องเที่ยวระยะใกล้ หรือญาติพี่น้อง อีกตำราบอกจะได้กินบุญเก่าที่สั่งสมไว้ หรือสะสมมา มีคนนับหน้าถือตา ให้ลาภตามโฉลก ถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา 2. ลัคนาสถิตราศีพฤษภ ได้รับผลบวกทางการเงินจากวงสังคม หรือเพื่อนฝูง เป็นแนวรายได้พิเศษ อีกตำรา บอกมีศัตรูมาขอคืนดีตามโฉลก ศัตรูมีมาคืนดี โอนอ่อนเอง 3. ลัคนาสถิตราศีเมถุน เป็นวาระพิเศษ 12 ปีมีช่วงนี้ที่คล้ายหัวหน้าเทวดาประจำตัว ออกจากห้องขังมาทับลัคนาหรือจุดกำเนิด เพื่อคุ้มครองอำนวยโชคชัยให้ทางชีวิต สุขภาพจะดีขึ้น รู้สึกมีความสุขชิลๆ มีความนึกคิดในทางที่ดี สมองแจ่มใส ระยะนี้อาจได้คู่ครองที่เป็นม่ายดูเข้าท่า หรือได้หุ้นส่วนชีวิตที่ออกแนวผู้หลักผู้ใหญ่ ทรงภูมิดูน่าเชื่อถือ ส่วนอีกตำราบอก หากมีคนหาเรื่องผู้ใหญ่กว่าจะช่วยตามโฉลก ผู้มีศักดิ์จักบีทา ภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรง และด้วยหลักการคานอำนาจของดวงดาว พฤหัสบดีทับลัคนา สามารถลดเกณฑ์ด้านลบที่จะเกิดจากอำนาจดาวอื่นลงได้มาก เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง 4. ลัคนาสถิตกรกฎ ได้ผลออกเชิงลบ เหมือนระยะเทวดาประจำตัวทอดทิ้ง ไปเข้าห้องขัง จึงจะออกอาการมีเรื่องอึดอัดใจ เสียเงินทอง ลูกน้อง คนใช้กระจัดกระจายไปคนละทาง บางท่านถูกย้าย ถูกสอบ หรือล้มละลาย หรือถูกจำกัดเสรีภาพ ด้วยประการต่างๆตามโฉลก ทรัพย์วิบัติ ฆ่าคนพลัด กระจัดกระจาย ระยะนี้เกณฑ์ด้านลบจากดาวอื่น ที่รอช่องจะเกิดอยู่ก็จะเกิดให้เห็น แต่อีกตำราแนะทางไว้ว่า ระยะนี้ให้ทำหรือใช้ชีวิตแบบลึกลับปกปิด แล้วจะมีชัยชนะต่อศัตรูหรืออุปสรรค เพียงแต่ถึงอย่างไรการเงินก็ออกแนวลบ 5. ลัคนาสถิตสิงห์ที่ส่วนใหญ่ทางชีวิตกำลังสาหัส แตกร้าว ทุกข์ๆยากๆ ด้วยผลของตรีเทพอีกสองดวงอยู่ แต่ระยะนี้พวกท่านทั้งหมดไม่มียกเว้น ได้พรจากหัวหน้าดาวดีอำนวยโชค ให้ด้วยเกณฑ์สำคัญทางโหรที่เรียกว่าสิงหเกณฑ์ ที่จะทำให้เกณฑ์ร้าย ลดความรุนแรงลง และเอาตัวรอดได้เช่นเคยเห็นมา ป่วยหนักฟุบต่อหน้าหมอใหญ่ ได้รับการรักษาทันทีทันใดให้รอด อีกตำราบอกเกณฑ์นี้จะทำให้รุ่งเรืองและมีลาภตามโฉลก จะฟุ่มเฟือง คนลือเรื่องลาภเหลือหลาย และอีกตำราบอกว่า จะมีความสุขทางใจ การสังคมส่งผลดี มิตรอุปการะ 6. ลัคนาสถิตกัน ออกแนวบวก ป่วยก็หายเอง รุ่งเรืองมีคนยำเกรงตามโฉลก ไข้หายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรือง ส่วนอีกตำราบอกจะมีชื่อเสียงดี ทำงานคืบหน้า ได้เลื่อนวิทยาฐานะ ผู้ใหญ่เมตตา 7. ลัคนาสถิตตุล ได้ผลเชิงบวก สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา จิตใจคลายกังวล ขุ่นข้อง สำคัญคือมีโชคดี ได้ทุนหรือได้เรียนต่อระดับสูง ได้สถานะบางอย่าง ได้บวชหรือทำกิจทางศาสนา หรือมีลูก หรืออีกตำราบอกตามโฉลก ได้ฐานาลุลาภานองเนือง 8. ลัคนาสถิตพิจิก ออกแนวลบค่อนข้างมาก คล้ายหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนักอยู่ในห้อง ICU คุ้มครองลัคนาไม่ได้ จึงเปิดโอกาสให้เกณฑ์ร้ายจากดาวอื่นที่รอจังหวะอยู่อาละวาดในชีวิต อีกทั้งต้องระวังได้ความผิดในสิ่งไม่ได้ก่อตามโฉลก ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปลา เช่น เข้าวัดพระหมางเมินไม่รู้สาเหตุก็มี แต่อีกตำราบอกในแง่บวกว่า จะได้มรดกที่แน่นอนเกิดจากการสูญเสีย หรือของเก่า หรือทรัพย์สินเงินทองโดยไม่คาดคิดมาก่อน 9. ลัคนาสถิตราศีธนู ออกแนวบวก ได้ผลดีจากการสมรส ได้แต่งงาน หรือได้ผลบวกจากหุ้น หรือเข้าหุ้นส่วน ได้ผลบวกจากการติดต่อเพศตรงข้าม อีกตำราบอกจะได้ลาภ เพราะความสามารถตามโฉลก ลาภโดยหมาย ได้ง่ายได้ด้วยปัญญา 10. ลัคนาสถิตราศีมังกร ออกแนวลบ ระวังถูกใส่ความตามโฉลก หญิงมารยาใส่โทสาให้วุ่นวาย อีกตำราบอกจะได้ผลบวกเรื่องการสอบ ต่อสู้ แข่งขัน หรือประมูล ได้บริวารถูกใจและสุขภาพดี คือภูมิต้านทานแข็งแกร่ง ไม่ค่อยป่วยช่วงนี้ 11. ลัคนาสถิตกุม ได้ผลบวกเพราะความเก่งของพวกท่าน จะเกิดโชคลาภตามโฉลก เพราะปีชาได้ลาภาโดยสบาย อีกตำราบอกจะได้ลูกหรือแฟน ได้ผลดีในการเพิ่มรายได้ เจริญรุ่งเรืองและโชคดี 12 ลัคนาสถิตมีน ได้รับความร่มรื่นในครัวเรือน เหมาะสำหรับการเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว หรือปรับฐานของชีวิตที่จะได้ใช้บั้นปลายให้แน่น ระยะนี้บางท่านอาจได้ตำแหน่ง หรือสถานะสูงขึ้นตามลำดับ วาสนา ถ้าเป็นข้าราชการก็จะได้เลื่อนขั้น แต่ออกแนววิชาการ หรือที่ปรึกษามากกว่าแนวบังคับบัญชา ส่วนอีกตำราเตือนแนวลบที่อาจเกิดในชีวิต คือมีเรื่องกับญาติพี่น้องตามโฉลก พี่น้องหยามจะทำความด้วยริษยา ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวจามรจันทร์ และแอดมินเพจฟองสนาน Official ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ